สวัสดีครับวันนี้จะมาทำอะไร มาดูกันนะครับ นี่ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่นะครับ นี่อายุใช้งานสองปีหนึ่งเดือนกว่านะครับ ก็ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะครับ มาดูแบตใหม่ นี่คือแบตตัวใหม่นะครับที่ทำการเปลี่ยนเข้าไป โอเคก็เดี๋ยวมาดูเครื่องมือมีอะไรบ้าง บล็อก เบอร์สิบนะครับ ก็แกกเล็ก ลูกบล็อก เบอร์สิบสามนะครับ นี่ เบอร์สิบสาม แล้วก็จะมีเครื่องมือวัด ค่าแบตนะครับ ก็มี ตัวแบตสำรองไฟนะครับ ตอนยกแบตเก่าออกนะครับ พร้อมสายไฟ โอเคก็เดี๋ยวมาวัดค่าแบตเก่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดค่าแบตเก่านะครับว่าเหลือเท่าไหร่ กับแบตสองปีหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ เป็นแบตแห้งนะครับ ก็เซตค่า ซี ซี เอ ตามแบต โอเค อ่า ตอนนี้ สถานะแบตโลนะครับ ชีพจรแบตเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โวลต์ก็ สิบสองจุดสาม นะครับ ก็ค่า ซี ซี เอ ก็จะต่ำลงนะครับ นี่ก็ ถือว่าต่ำแล้วนะครับก็เปลี่ยนเลยดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวไปดูค่าแบตใหม่นะครับ มาลองเช็คค่าแบตใหม่นะครับ ปึ๊บ บวกนะครับชึบ ลบชึบ โอเค กดเปิด ตั้งค่า ตามแบตเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับเป็นชีพจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สภาพแบตสมบูรณ์ นี่ค่า ซี ซี เอ อยู่หกร้อยกว่าแล้วนะครับอ่านี่คือแบตใหม่นะครับ อ่าโอเคเรามาเปลี่ยนกัน ก็ปึ๊บปิด นี่นะครับสภาพแบตใหม่ เป็นสเปคเดิมนะครับ สิบสองโวลต์ หกสิบห้าแอมป์ ห้าร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ นะครับ ข้างกล่อง ผลิตเมื่อวันที่ ห้า นะครับ ยี่สิบแปด เดือนห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนกัน ตัวล็อกถาดนะครับไอตัวล็อกแบตนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมา คลายตัวนี้นะครับ สองตัว จากนั้นเดี๋ยวมาคลายตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาจัมแบตกันนะครับ เริ่มจากขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับ นี่นะครับก็มาจำตัวแบตสำรองนะครับไฟ นี่ก็จะเป็นลบ โอเค นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะถอด ขั้ว จากนั้นเราจะดึงแบตออกนะครับ อ่า ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะครับ ของเราจำไปแล้วนะครับ อ่า มาเช็คไฟในรถนะครับนี่ยังติดอยู่นะครับไฟติด แสดงว่าไฟเลี้ยงระบบอยู่นะครับ ใส่แบตตัวใหม่แล้วครับ ก็ ดึงฝาออกเลยครับ นี่ ก็ดันเข้าไป เอาให้สุดนะครับ ก็จากนั้นใส่โคลบนะครับ จึ๊บ อ่ะโอเค ก็ เอาออกได้เลยนะครับจึ๊บ จึ๊บอ่า ปลดตัวล่างเลยนะครับ อ่าก็เป็นอันเสร็จเดี๋ยวก็เดี๋ยวขันแน่นก่อน โอเค ก็ ย้ำอีกรอบนะครับ โอเคแน่นปิดปิดอ่าเรียบร้อย อ่าอย่าลืมนะครับนี่ เป็นช่อง ระบายน้ำกันนะครับก็ต้องถอดออกด้วยนะครับ อุ้ย หาย โอเค ก็จะมีสองรูนะครับ นี่ต้องแกะนะครับ ก็จะมีมุมนี้มุมหนึ่งนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ถาดล็อก โอเค ก็ เช็คอีกรอบนะครับ เช็คขั้ว โอเคแน่น อ่า ก็เป็นอันเสร็จนะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่หกสิบห้าแอมป์นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ ที ซี เอ ของ Chevrolet Sonic หนึ่งจุดสี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูสภาพแบตสองปี หนึ่งเดือนนะครับ เราเป็นยังไง นี่ ดูด้านข้างนะครับ นี่ แบตบวมนะครับ นี่ แบตบวม ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีอาการบวมของแบตด้วย นี่นะครับ อ่าบวมเห็นได้ชัดแล้วนะครับ ปูดออกมา ทั้งสองฝั่งเลยนะครับบวมก็ สองปีจริงๆก็สมควรเปลี่ยนแล้วนะครับ อ่า โอเคจบครับ หลังจากได้เปลี่ยนแบตใหม่แล้วก็เอาไปวิ่งใช้งาน ประมาณห้าสิบกิโลนะครับก็ ลองกลับมาวัดดูว่าค่าแบตจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ เสร็จ ค่า ที ซี เอ โอเค อ่า ตัวนี้โวลต์ขึ้นไปเป็น สิบสองจุดเก้าหก นะครับ โอห์ม สามจุดแปดหนึ่ง อ่า แล้วก็ค่า ซี ซี เอ ขึ้นไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ อ่า อันนี้หลังจากใช้งานไปแล้ว ห้าสิบ กิโลนะครับ อ่า ก็ เป็นอันเสร็จนะครับ